เอากินปะ เป็นยังไงมั่งล่ะพ่อ
โอ้
ระวัง
น่ากินจังเลย
มันหล่นนะครับ
ครับ ลูก เอา มันตัวเล็กเหรอ
กัดเลย เอากัดเลยกัดเลยกัดเลย นั่นแหละ นั่นเป็นยังไงมั่งพ่อรสชาติ
หวานเลยครับลูก นี่ก็หวานเหมือนกันครับลูก
แล้วก็กินนมด้วยครับ
เหรอ โอ้ย
เดี๋ยวลูกจับให้เดี๋ยวลูกจับให้พ่อดูดเลย พ่อก็ไม่ได้เช็ดหัวเลยพ่อหิวมากเลย <laughs> พ่อไม่หวีผมเลย เอา เดี๋ยววางงั้นเอาพอก่อนพอก่อนตักเค้กกินก่อน ตักเค้กกิน เอาวางในนี้ดิเอาวางใส่ในนี้
พ่อลืม
เดี๋ยวทำหกเด้อ
เนี่ย
เอาวางเลยเอาวางลงไปเลย นั่นแหละ
ลูก ไม่เป็นไรพ่อตักเองลูก
พ่อจัดการไปพ่อ
โอ้ยเนี่ย
มันเป็นยังไง
ใช่
มันเป็นยังไง
มันนุ่ม
มันนุ่ม
ไม่ต้องถ่ายรูป
ไม่ถ่ายเขาไหมไม่ได้ถ่าย
แค่ทำอะไร
ก็แม่ก็ดูข่าวเนี่ยอย่าไปเลียนิ้ว รีบกิน
ใช่มันหกใส่นิ้ว
ระวังหกด้วยหนึ่งเด้อ กินนมด้วยสิพ่อ
เดี๋ยว
เอารีบกินแมงวันจะตอม
เอาหน้ากากขาวๆอ่ะมาทำไมอ่ะ เอาหน้ากากขาวมาทำไม
เอามาเย็บครับ
หรอ
ครับ
เย็บทำอะไรอ่ะ
ก็ทำเป็นหน้ากากอนามัยไงครับกันฝุ่นด้วยครับ
หรอ หรอ
กันเชื้อโรค
เวลาเอา รถเราไป เราต้องแจก หน้ากากอนามัยให้นะคนอื่นนะคนอื่นอยากลอง เข้าใจไหม
อ๋อเข้าใจครับ
แล้วลูกต้องใส่หน้ากากแต่พ่อจะใส่หน้ากาก
โอเคครับพ่อ
ใช่ไหม ทำไมมันกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งกันนี่อย่างนี้เนี่ย เอาหวานหวานใส่ลงไปเนี่ย แล้วมันก็กินนี่ จากอันนี้ อันนี้เป็นสมุนไพร <laughs> จะมองอะไรเนี่ย
ก็เห็นพ่อกินแล้วมันน่าอร่อยอ่ะ
โอ้ มองไปสิ มองอ่ะ โอ้ย
เอา
<sighs>
เดี๋ยวเช็ดเสื้อนะครับพ่อนะมันเปื้อนนะครับเพราะพ่อเพิ่งอาบน้ำมานะครับ
เว้ย
เอาเร็วๆรีบกินแมงวันมันจะมาแล้วเนี่ย
แมงวันจะกินด้วยเหรอ
ครับผม
อ้าวไม่ให้แมงวันกินเลย เราไม่ให้แมงวันกิน
ไม่ให้แมงวันกินก็ต้องรีบกินสิครับ
น่าสงสารน้องแมงวัน มีแม่ มัน มีแม่ ก็เอาลูกหมี ไปเข้าในป่าลูกหมีแล้วก็กลับแม่หมีอ่ะมันก็เยอะไฟมันก็เข้าไปแล้วมันก็ ตายดี แม่หมีอ่ะเมื่อคืนนี้อ่ะอยู่ในข่าว
อ๋อเหรอครับ
อยู่ในทีวีบ้านเราน่ะอยู่นั่นน่ะ
เหรอครับ เหรอครับ
มันน่าสงสารอ่ะ
เหรอครับ
เล็บ ลูกหมีอ่ะมันมีแต่หนอนหนอนหนอนทั้งนั้นเลย หมีมันได้กินนม ด้วย กินนมกล่อง อ่ะ กัดเดียวเอง
ระวังมันจะหกลูก หยิบเอาก็ได้หยิบเอา
โอ้ย
เออนั่นแหละกัดเลย โอ้ยไม่ใช่หยิบอย่างนั้น หยิบขึ้นมา โอเคกินไป อย่าลืมไปล้างมือ
ครับ
กินนมด้วย กินหมดเลย
เดี๋ยวเพิ่ง ให้พ่อกินเค้กก่อน มันมากินอะไรเนี่ย
มันมากินข้าวครับ
มีไม้กินเนี่ยมีไม้กิน แล้วข้าวค่ะ ข้าวบลข้าว